แขกผู้มีเกียรติและศรัทธาญาติโยมได้ บูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญครับ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เงินต่อทอง ต่ออานิสงส์เป็นว่าการต่อเนี่ย มาดแม่นว่าอันใดมันจะกำจะแกนก็จะมีมากั้มมาจูเรียนเชิญเลยนะครับเด้อ โมทนาบุญกันในช่วงเวลา นี่นะสิบโมงเช้าเก้าเขาต่อยอดใบสีมีเวลาคือต่อแถบห้านาทีเท่านั้นนะเด้อ หลังจากนี้จะได้ต่อแล้วนะจะได้บวงสรวงละ กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสถิตวรพินิจ เจ้าคณะตำบลบ้านดงเจ้าวาดวัดท่าสีได้จุดเทียนชัยเล่มที่หนึ่ง จุดเทียนเล่มที่สองคุณจิตรินณฐาชัยเชิญครับ เรียนเชิญแม่บายศรีได้จุดธูป ปักบายศรีหลักบายศรีต่อเรียนเชิญครับ
จักรวาลัง สังฆังล้ำเลิศเปิดจักรวาลัง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธติติอิ อิมินาสกการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาส
เดี๋ยวผมจะใช้ ให้ให้ให้ที่เป่าสังเป่าได้เท่าไหร่ก็ก็ให้เขาไปช่วยแล้วเข้ามาเดี๋ยวเขาจะ เป่าสังเขาทำก็ต้องงั้นไม่มีคนส่งสัญญาณตรงนู้น แล้วก็ให้ไปโอ๊ต ส่งมาดับก็แล้วกัน เนี่ยครับผมก็ที่นู่นละ ว่าไอ้ผมมีประกาศบอกตีป้อง เป่าสัง
อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญแม่ธรณี รับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้ อีกทั้งเปิดธรณี ให้ปวงเทพเทวา เสด็จลงมาเป็นประธานในพิธี ให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ โอมศิวนารายณ์ ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัย ขอท่านท้าวไทยสิ่งใดอันประเสริฐ ณศิวนารายณ์ ขอบารมีแม่พระธรณี เปิดธรณีสารณกาลบัดนี้ อินทรีณวันตัสโน โอมมะปะติอินทาอินพรหมอินสะแม่ทั้งห้าพระองค์ ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อม ขอบารมี แม่ธรณีจงเปิดธรณีณกาลบัดนี้ ลูกจะขอทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ เจ้าทุ่งเจ้าถ้ำ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา อีกทั้งพญายมในล่าทั้งหลาย มาชุมนุมห้อมล้อม ประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า ให้แก่นายจิตตินณัฐาชัย ให้แก่ พระครูสถิตวร พินิจ และทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้าร่วมพิธี รวมไปถึงแม่บายศรีจากคำชะโนด ขอความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์พูนผล เปิดโชค เปิดลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดความสมบูรณ์พูนสุข กับทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธี โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเลิกชัยเบื้องบน จงเปิดทั้งสี่ทิศ แปดทิศ ลงมาจุติที่ข้าพเจ้าได้ทำพิธีกรรมณบัดนี้ด้วยเทอญ
ลั่นฆ้องสามทีเป่าสังเคาะบันดอก
อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้ว ขอประนบน้อมนมัสการ ขอข้าพเจ้าขอรำลึก คุณบิดายี่สิบเอ็ด มารดาสิบสอง คุณแม่โพสพสามสิบเก้า คุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปด คุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่ คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์สามสิบ คุณแม่ธรณียี่สิบเอ็ด คุณแม่คงคาสิบสอง คุณพระเพลิงหก คุณพระพายเจ็ด คุณอากาศสิบ คุณอัคระ คุณณดวงแก้วสามประการ คุณปัญญาญาณ คุณโสดา คุณทักขินาคา คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีลสิบ คุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณมรรคผลสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้า คุณนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ ที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสาน จงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า คุณพระอาทิตย์หก พระจันทร์สิบห้า พระอังคารแปด พระพุธสิบเจ็ด พระฤหัสบดีสิบเก้า พระศุกร์ยี่สิบเอ็ด พระเสาร์สิบ พระราหูสิบสอง พระเกศเก้า ท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช พระนเรศ พระนารายณ์ พระพิรุณโปรยปลายกระแสสิน พระอินทร์ พระพรหม คุณยมการ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ ฤาษีหน้าวัว ฤาษีตาไฟ ฤาษีกระไรโกฏ ฤาษีทัศนมงคลเพชรรุกัน นักศิษย์วิทยา พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า ขอจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั่วพื้นปฐพีบน พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตน จงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยา พระครูพาพระครูเท่า ครูพักอักษรสถาพร จงกรรมสิทธิ อิติปิโสภควา ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬจงมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด เมื่อใด พูดใดภายใด อย่าได้เบียดเบียนดีทา มิได้ประมาทพลาดพลั้ง เดชะคุณครูแต่หนหลัง พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตน จงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยา พระครูพาพระครูเท่า ครูพักอักษรสถาพร จงกรรมสิทธิ โอมคุรุเทวะนะมามิ ข้าพเจ้าขอยอกรอัญชุลียินดี เคารพคำนับ นบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อน และปัจจุบัน ครูยันครูคาถา ครูนะโม กขอกกา อักขระขอมไทยจนจบ บทที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา ขออัญเชิญครูบาเที่ยเหล่านั้น จงมาชุมนุมกันในสถานที่อันเป็นมงคล ณที่แห่งนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ ตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตลัง สิทธิเตโชชโยนิจจัง สิทธิกัมมังปสิทธิเต สัพพสิทธิภวันตุเม เอหิจงมา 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 อหังวันทามิ
ลั่นฆ้องเป่าสั่งเคาะบันดอก
บุรพารัศมิงทิสาภาเค สันติภูตา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ อาคเนรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ทักษิณรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ หรดีรัศมิงทิสาภาเค สันติเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เทพพระฤาษีผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิต ย่อย่นหนทางมา เพื่อจะได้ทันเวลา เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้ว ก็ขออวยพรเพิ่มบารมี ผู้ที่อยู่ในที่นี้จงยกมือพนม นอบนบจนถึงเหนือหัว เพื่อจะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป พนมมืออธิษฐานขอพรจากปู่ฤาษีดังปรารถนา
ลั่นฆ้อง เคาะประดอกเป่าสัง
มาสถิตคือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสด็จมาช่วยให้เปลืองบาง พ่อขุนเมงลายมหาราชเสด็จมาให้รุ่งเรือง พ่อขุนผาเมืองก็มาปราบภัยลีไปทุกแห่งหน พ่อขุนรามคำแหงก็เสด็จมาปกป้อง พระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านก็มาเสด็จให้เจ้าภาพร่ำรวยไปทุกส่วน อีกทั้งพ่อนเรศวรก็มาปราบภัยลีให้หมดสิ้น ท่านพ่อตากสินกรุงธนบุรี ทั้งราชวงศ์จักรีท่านก็เสด็จมา คือพระพุทธยอดฟ้ามหาราช ท่านได้ทรงชาติ ท่านได้ทรงสร้างชาติให้เจริญก้าวหน้า อีกทั้งพ่อปิยมหาราช ท่านได้ทรงเลิกทาสให้คนไทยทั้งชาติมีความสุข ท่านกรมหลวงชุมพรก็มาอวยพรให้สูงศักดิ์ พ่อพญาพิชัยดาบหักก็มาช่วยร่ำรวยยิ่งยิ่ง พ่อพันท้ายนรสิงห์ก็มาช่วยให้เจริญดี พ่อพระการชัยศรีก็มาช่วยให้ผ่องผุด พ่อเจตคุปก็มาช่วยให้รือเรื่อง พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองก็มาปกปักรักษา พระสยามเทวาธิราชก็เสด็จมาในพิธี มาอวยพรให้เจ้าภาพมั่งมีเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้าน เงินทองไหลมาเทมาอย่างมิขาดสาย มีเงินทองเข้ามาอย่างมากมายในวันนี้และวันหน้า ที่ข้าพเจ้าอัญเชิญองค์กษัตริย์มาอวยพรพร้อมกันในวันนี้
ขลั่นคองเคาะบันเดาะเป่าสัง
นาคราชราชานะมามิมาปสิทธิเม นาครานาคลานะมามิสิตสาเคปัฏฐจนา ละปะธัมมาสักขะสติสเมตตา นาคลาเชนะสัทธามิสตุ สาธุกาสะ ขอทูลอัญเชิญสายญาณบารมี พญานาคราชมัจฉาสิ ทุกทารทิศทั้งสี่กุลวิรูปักโค นาคราช ฉัพพยาปุตตนาคราช กันหาโคตมนาคราช เอลาปัทนาคราช พร้อมทั้งญาณบารมี พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา นาคราชแห่งคำชะโนด ข้าพเจ้าขออัญเชิญ มาสถิตประดิษฐาน ขึ้นสู่บัลลังก์พญานาคเจ็ดเศียร ที่นางสาวเอมปวีวัชระอำพลบุตรและนายจิตตินัฐาชัย แม่ใบสีจากคำชะโนด ได้จัดตั้งสร้างไว้ณวัดท่าสี อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางแห่งนี้ ด้วยมีใจภักดี จึงได้จัดสิ่งของพร้อมเครื่องบัตรพี ภักษาหาร สังเวยดังเฉลย น้อมสุคนบนเครื่องหอมประพรม ให้ได้ตั้งใจ บรรจงเป็นพิเศษ จึงขออัญเชิญท่านเสด็จขึ้นสู่ยังพระภาค สมดังเจตนามโนสาร บวงสรวงเทวสักการะ โภชนาหารพร้อมผลไม้นานาชนิด อันอุดมเลิศด้วยยินดี ขอให้พญานาคราชจงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาล ทุกโศกโรคภัยที่มีอยู่ในร่างกายและจิตใจ ของผู้ใดที่อยู่ในสถานที่นี้ ก็ขอจงช่วยปัดเป่า ให้ปราศจากและหายสิ้นไปด้วยดีเทอญ และขอพระพรชัย ขอให้วัดท่าสีสามารถสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างพลับพลา สร้างศาลาการเปลี่ยนหรือสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆณที่สถานที่แห่งนี้ขอจงสำเร็จมีชัยขอให้มีญาติโยมขอให้มีพ่อออกแม่ออกมาช่วยกันทำบุญณสถานที่แห่งนี้
ลั่นคองเคาะบันเดาะเป่าสัง ได้โปรยดอกไม้คือปอนอ่าเป็นสิริมงคลกับศรัทธาเนาะครับเนาะพร้อมกับท่านเจ้าภาพครับ อ่ากล้องเนื้อตีไปเรื่อยๆก็เน้อ อันสลาขอขึ้นเพลงหมอนลำปางเห็นสักกำก็ได้เนาะ ตอนที่ปักอ่าเตียนนี่เปิดคู่กับอ่าไม้ไปเลยก็ได้เนาะครับเนาะขอเมตตาสลากำ อ่ากล้องตีไปเรื่อยๆเลยเน้อ สาธุสาธุอาป่วยเจ้าภาพท่านพระครูป่วยให้เจ้าภาพ ก่อนนะครับกับแม่ใบสี เรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้จุดเทียนปักเครื่องเส้นสังเวยเรียนเชิญครับ เจ้าภาพโปรยดอกไม้กับแม่ใบสีแม่ใบสีโปรยดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ ท่านพระครูเดี๋ยวนี้นิมนต์ท่านพระครูผุยดอกไม้ให้ศรัทธาเขากำนะครับเนาะ แบ่งครึ่งหนึ่ง ออกตีไปเรื่อยๆเลยเนอะ พระครูง่อยตั้งหลังกิมเนอร์นะศรัทธามาตั้งหลังปีนะศรัทธากิม เดี๋ยวพี่ เรียนเชิญพี่โอ๊ตกับพี่อุ๋ยได้โปรยดอกไม้ เรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะคุณกิตรินคุณพี่โอ๊ตนะคุณเอปวีคุณพี่อุ๋ยได้โปรยดอกไม้ เชิญ ท่านเจ้าภาพ ได้ กล่าวคำ ขอพรต่อเลยนะครับ
ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่มาวันนี้นะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทพารักษ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่นี้ และที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามมาอย่างมั่นคง มีบ้านและที่ดินที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง และมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนในสัมมาอาชีพ กิจการการใดเจริญรุ่งเรือง ขอให้ เจรจาธุรกิจอันใดก็คล่องราบรื่นไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรคนะคะ ให้ได้รับความเมตตาและสนับสนุนจากและอาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆ จงเป็นน้ำทิพย์อาหาร เมื่อได้ดื่มกินของบวงสรวงเหล่านี้ จงล้างสิ่งไม่ดีขับสิ่งไม่ดี สิ่งอัปมงคลออกจากกายสังขารของทุกๆท่านหรือคนในครอบครัวให้หมดสิ้นไป ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดช่วยให้โบสถ์และศาลาการเปรียญของวัดท่าสีอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางสร้างได้สำเร็จได้แล้วเสร็จในเร็ววันได้ ขอให้พรทุกข้อจงเกิดขึ้นรวดเร็วพลันตาในชาตินี้ภพนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าวเอ็นดูจังตีก้องย่างก็น้องโอเคละ อัน เพียงแหเอาต่อเอาต่อเดี๋ยวเรากินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันก่อนนะครับน้อง นะขอปิดกันเจนเนอร์
จิตตังกายาวาจา หังวันทาสงน้อมนบนำกุศลทรงกาองค์ยาเจ้า สวรรค์สร้างแปลงทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาคีย ศรีปทุมมา เรา วงพระชาติองค์อาทิตย์
ก็จะได้ในอ่านและนามผู้ร่วมทำบุญผ้าห่มตัว ถวายเต้นตัวเนาะ ถวายไว้กับวัดกับวาวันเฮานี้วันนาวิตามีการมีงาน ก็จะได้เอาเต้นนั้นมาถวายคือทุกเจ้าได้อยู่เต้นกันกันยุงเนาะ ก็หมายมีแม่อุ้ยคำแปง อ่าเป็นก็พอถึงยังมาถึงจะวันแรงกำเตียนเป็นบริจาคแล้ว ตะกี้นะ ซื้อเห็นเนอะจะไปซื้อนะ
เอาไอติม เอา
ถ้าถูกก็แบ่งกัน
อร่อยที่สุดหรืออร่อยมาก
ถ้ามีการมีงานที่ไหนนะถ้าว่ามันบ่มีความสมัครสมานสามัคคีกันก็ตึงอันอย่างบ่เกิดขึ้น เขาช่วยกันเนาะช่วยกันบัดเดี๋ยวนี้ก็การงานเขาจะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะ ขอนอนนี้ไปก็จะได้ช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บตังเก็บอะไรอย่างต่างๆนานาเนาะเรียบร้อยแล้วเก็บเป็นปิด เป็นยังเป็นยังช่วยท่านพระครูไปเด้อ ฝากตนฝากตัวไว้เนอะพระครูเนอะวันหน้าวิตาเป็นการเป็นงานคืนเนียนใหม่ใส่กางงามเป็นตุกบวชพระ งานอย่างในวัดในวานี่ก็บอกจิมเลย